ต้นเล็กๆจังซี่มันสิกลิ่นมันสิฉุนดี นี่ครับผักกระแยงเนาะ ใส่ต้มกบบ่ครับ นี่มา ที่จริงมันถนอมไว้โดนนี่ครับเนี่ย ตากแห้งๆไว้มันก็มีกลิ่นนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกก็ปลูกง่ายครับ ปลูกใส่กระถางปลูกหยังก็ได้ครับนี่ นี่ครับ เอาไปปลูกไว้กินนานๆก็ได้ครับผมเนี่ย ฮะ
ว้าปากอะปาก
โพ่นครับ โอ้ โพ่นครับ ชูเด้
ข้าครับ
ข้ามันอัน
มันฆ่าหู้นี่วันนี้เพิ่นเขาไปกินปลาเค็งเสร็จแล้วผมก็เลยบอกเขา
โอ้ กิน
กบ
ย่านบ่เนี่ย
บ่ออกครับ
<laughs> มาออกเลยเร็ว สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติคือเก่าครับ ซึ่งก็สิเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะ เพราะฉะนั้น ช่วง หน้าฝนของฤดูกาลนี้มีหยังแหน่ เดี๋ยวจะรวบรวมคลิปเก่าๆที่ผ่านมาให้เบิ่งครับในช่วงหน้าฝนครับผม เกิดอะไรขึ้นมั่งเนาะ นี่มีปูบ้านเราครับ ปูนาบ้านเรานะครับ อันเนี้ย สวยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel เลยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับเฮ็ดนี่นะ ตรงครับไม่ดักปลานะครับ ก็ช่วงนี้เอาเออเอาหยังลงให้มัน เพราะว่าช่วงนี้น้ำไหลนิดๆหน่อยๆมันก็ลงครับปลา ช่วงนี้ปลาลงครับต้น อ่า ต้นหนาว นี่ครับปลายฝนต้นหนาวครับ ลืม <laughs> น้ำเช้าอากาศหมอกครับหมอกหลายหลายเนาะ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ใส่ตุ่มใส่เบ็ดน้ำมันนี่แหละครับ ไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผ่านมาช่วงฤดูฝนกันครับ ออกผักกระแยงบ่ครับนี่เก็บผักกระแยงครับผม เอาไว้ไว้ ใส่ต้มใส่แกงอิหยังเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นสั่งมาครับผักกระแยงมาให้เด้อซั่น ก็หลายอยู่ครับ หอม <laughs> นะครับเก็บผักกระแยงกันมื้อนี้รู้สึกว่าสิมี สองสามสายพันธุ์พุ่นเด้ผักกระแยงก็ได้เนาะหรือจั่งใด ถ้าเป็นพันธุ์จั่งซี้ครับ ต้นเล็กๆจั่งซี้มันสิกลิ่นมันสิฉุนดี มีกลิ่นแบบ <coughs> หอม อีกประเภทหนึ่งคือต้นใหญ่ๆ อาจจะเป็นต้นใหญ่อวบๆอีกชนิดหนึ่งนั่นบ่ค่อยโอปานใดซั่นเพิ่นว่า แต่ว่า บี แอล นี่น่าสิรู้แต่ว่าแบบนี้ครับลาวอย่างเดียวครับ <laughs> เลือกเอาเด้ออันใดแม่นบ่แม่นว่าซั่นว่าเฮ็ดได้เนาะอ้าว บี แอล บ่ค่อยคุ้นชินกับปานใดครับเพราะว่า บี แอล นี่อยู่บ้านเฮานี่เนาะช่วงอายุตั้งแต่อยู่แต่เกิดอะครับมาถึงอายุสิบเจ็ด สิบแปดเท่านั้นครับนอกจากนั้นเข้าในเมืองในนาไปอยู่กรุงเทพอย่างเดียวครับจนอายุถึงสี่สิบห้าสิบเนี่ยยังกลับมาเนาะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ชาวบ้านเพิ่นรู้ที่ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ด บี แอล ก็บ่ค่อยเฮ็ด <laughs> บ่ค่อยเป็นหรอกครับเอาเว้ากันตรงๆเนาะก็สิเริ่มมาอยู่บ้านช่วงโควิดนี่นะครับก็อยู่ยาวมาเลยครับผมอ่ามื้อนี้เก็บผักกะแยงครับผมพุ่นน่ะหลายอยู่ครับพุ่นน่ะไปครับนี่ครับผักกะแยงเนาะใส่ต้มกบบ่ครับนี่ไปเดี๋ยวเล่าไปฝึไปเพื่อผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ <laughs> แบ่งกับยายน้อมนะครับให้เก็บเข้าไปให้ที่จริงมันถนอมไว้โดนๆนี่ครับเนี่ยตากแห้งๆไว้มันก็มีกลิ่นนะครับเอาไว้ถ้าใส่กันโดนๆได้ครับผักกะแยงครับแล้วก็เอาไปปลูกก็ปลูกง่ายครับปลูกใส่กระถางปลูกหยังก็ได้ครับเนี่ยนี่ครับเอาไปปลูกไว้กินนานๆก็ได้ครับผมเนี่ยนี่เห็นบ่ใบมันแตกต่างกันนิดนึงบางอย่างไหน <laughs> เอาไปเลือกเอาครับพี่น้องครับโอ้ไปครับแห้งไว้กินโดนๆซั่นน่ะเฮ็ดสนมใหม่โอ้ฟิตๆโอ้โหนี่ครับมาใส่ตุ่มเจอแบบนี้เดี๋ยวสู้นะครับเอาคักนะมันไปบ่ได้มันโดดใส่ได้มั้ยเมื่อวานนี่ก็ถือลังโดดใส่ว่าน่ะงูชนิดนี้บ่มีพิษนะครับแต่ว่ามันก็สู้คือเก่าถึงอ่าเขาเรียกว่าไงสัญชาตญาณการป้องกันตัวเนาะเอาตัวรอดที่จริงเฮาบ่เฮ็ดหยังเพิ่นดอกปล่อยครับปล่อยเมื่อวานก็ปล่อยตัวหนึ่ง
เอาตรงนี้ตัวน่ะ
หางแห
ว้าปากอะปากเลยนะ
โคนครับ โอ้ โคนครับสู้เด้ออกบ่ได้เด้เพิ่นเข้าตุ่มคือออกบ่ได้
ไปแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เสียวเพิ่นออกแล้วครับ
มันไปยังที่ออกไปที่มันฆ่าครับ
อืม ถ้ามันอัน
มันฆ่าหูนี่วันนี้เพิ่นเขาไปกินปลาเค็งเสร็จแล้วกบก็เลยบอกเขาไอ้กบมีอยู่ที่ไหนนะ
โอ้ กิน โอ้ นี่ท้องงูเหรอบ่เพิ่นว่าอ้วนขนาดเลยเฮ็ดได้แล้วออกซะแม่ติ ย่านบ่นี่
บ่บอกครับ
<laughs> มาเอาออกแน่เร็ว <laughs> โอ้ นี่กลัวเราพังถิ่มมัดกันเจองูเข้าแบบนี้ แต่ว่าเราต้องหนึ่งต้องซอยงูออกก่อนครับ งูชนิดมันบ่มีพิษดอก แต่ว่ามันนี่ครับ เสียหายตบก็บ่เข้า สนมเอก